ตอนนี้กว่า 80% ของสัญญาณความไวของอินเทอร์เน็ตถูกใช้ไปกับวิดีโอสตรีมมิ่ง เมื่อเทคโนโลยีพัฒนาขึ้น ความต้องการสำหรับการให้บริการด้านวิดีโอนั้นก็เพิ่มมากขึ้น และระบบการให้บริการนั้นยังรองรับได้ไม่พอ ทำให้การสตรีมมิ่งมีคุณภาพแย่ และยังมีเวลาการโหลดที่ช้า เป็นที่น่าหงุดหงิดสำหรับลูกค้า ที่ Pandosoft เราได้ทำการเปลี่ยนแปลงระบบเทคโนโลยีของการสตรีมมิ่งใหม่ทั้งหมดเพื่อคุณภาพการสตรีมมิ่งที่ดีกว่าสำหรับลูกค้า เราได้สร้างแพลตฟอร์มของการสตรีมมิ่งแบบกระจายตัว เพื่อกระจายการโหลด และทำให้คุณภาพการสตรีมมิ่งดียิ่งขึ้น ดังนั้น หากคุณเป็นผู้ให้บริการด้านการสตรีมมิ่งที่มีความต้องการที่จะเชื่อมต่อกับผู้ชม ผู้พัฒนา หรือแค่ผู้ใช้ที่กำลังมองหาวิธีการแบ่งปันที่แสนง่าย และปลอดภัย คุณจะพอใจในผลลัพธ์เป็นอย่างยิ่ง Pando เป็นชื่อของโครงสร้างเครือข่าย แบบต้นไม้ขนาดใหญ่ ซึ่งรวมกันเป็นต้นไม้ต้นใหญ่ แต่ละต้นนั้นเรียกว่า Ramet ภายในเครือข่าย สำหรับโปรเจกต์ของ Pandosoft เรากำลังรวบรวม Rametron ที่แตกต่างกัน เพื่อนำมาใช้สำหรับแพลตฟอร์มโครงสร้างขนาดใหญ่ และนี่คือบทบาทของคุณ ในการสร้างแพลตฟอร์มการกระจายขนาดใหญ่ เราต้องใช้คอมพิวเตอร์ที่หลากหลายเพื่อมาช่วยกันทำงาน คล้ายๆกับการที่ Uber มีการใช้งานระบบตัวเลือกรับงานสำหรับคนขับอิสระ หรือเครือข่ายคนขับที่พร้อมใช้งาน Pandosoft จะช่วยให้ผู้ใช้งานคอมพิวเตอร์ได้รับรายได้จากการเปิดและปิดการใช้งานบนแพลตฟอร์ม เพื่อแบ่งปันความเร็ว เราเกือบทุกคนมีคอมพิวเตอร์และความเร็วที่สามารถแบ่งปันได้ โดยเฉพาะตอนที่เราไม่ได้ใช้งานมัน และทำไมไม่ลองทำเงินจากมันล่ะ วิธีการคือ ในตอนที่คุณดูวิดีโอ หรือตอนที่คุณกำลังหลับ คุณก็แค่ตั้งค่าให้คอมคุณเป็น Rametron และเราก็จะทำการกระจายความไวไปยังผู้ชมใกล้เคียง ไม่ต้องห่วง จะไม่มีการเข้าถึงข้อมูลคอมพิวเตอร์ของคุณแน่นอน แพลตฟอร์มของเราสามารถเข้าถึงได้แค่ความไว เมื่อความไวส่วนหนึ่งถูกส่งมายังระบบจากคอมพิวเตอร์ที่หลากหลาย ผู้ชมสตรีมมิ่งก็จะได้คุณภาพและความเร็วในการโหลดที่ดีมากขึ้น ยิ่ง Rametron ของคุณส่งต่อความไวมากเท่าไหร่ คุณก็ได้เงินมากเท่านั้น เพราะคุณเลือกเองได้ คุณจะได้รับโทเค็นซึ่งสามารถแลกเป็นเงินได้ หรืออาจจะบริจาคให้สตรีมเมอร์คนโปรด ใช้ปลดล็อกคอนเทนต์พรีเมียม หรือใช้ซื้อและแจกสินค้าออนไลน์ ด้วย Rametron คุณแค่ต้องสตรีม ผ่อนคลาย แล้วทำเงิน มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งใน Rametron